กำลังเกิดเหตุรุนแรงทางตอนเหนือของพม่าที่รัฐคะฉิ่นนะคะโดยทางกองกำลังของพม่าออกมายอมรับแล้วนะคะว่าเป็นการโจมตีทางอากาศเข้าใส่รัฐคะฉิ่นค่ะแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงข่าวสารของพม่าบอกว่าเป็นการ เป้าหมายก็คือกลุ่มกบฏนะคะที่พยายามปิดกั้นเส้นทางลำเลียงของกองทัพจึงต้องก่อเหตุโจมตีในครั้งนี้ค่ะ เป็นภาพเครื่องบินรบของพม่านะคะบินเข้าไปใกล้ฐานของกลุ่มกบฏ เค ไอ เอ โดยที่อีกด้านหนึ่งมีเฮลิคอปเตอร์ที่ยิงจากฐานภาคพื้นดินและมีเครื่องบินรบที่บินเข้าไปใกล้พื้นที่ของกลุ่ม เค ไอ เอ นะคะซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธของกลุ่มคะฉิ่น เหตุโจมตีและสู้รบครั้งนี้ปะทุขึ้นมาไม่ต่ำกว่า ห้า วันแล้วนะคะเป็นการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลและกองกำลังเพื่อเอกราชคะฉิ่น ระลอกล่าสุดนี้ยืดเยื้อมา หก เดือนแล้วนะคะหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเคยบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและทำได้นานถึง สิบเจ็ด ปี โดยการโจมตีระลอกล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้ว ผู้อำนวยการทำเนียบประธานาธิบดีพม่าระบุว่าไม่ได้รับรายงานเรื่องเหตุโจมตีทางอากาศโดยบอกว่ากองทัพระบุว่าใช้เครื่องบินเพื่อส่งเสบียงให้กองกำลังในพื้นที่ โดยมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะคะที่รัฐคะฉิ่นและต้องการความช่วยเหลือ ขณะที่ประธานาธิบดีโอบามาแห่งสหรัฐและเลขาธิการสหประชาชาติแสดงความเป็นห่วงแล้วนะคะต่อเหตุโจมตีในครั้งนี้และร้องขอต่อรัฐบาลพม่าให้ยุติการโจมตีเพราะว่าจะยิ่งก่อให้เกิดเหตุขัดแย้งและกังวลว่าจะบานปลายไปถึงระดับภูมิภาคค่ะ คุณผู้ชมคะรวบรวมไฮไลท์สัมภาษณ์ผู้นำ Asean มาให้ดูกันอีกครั้งนะคะเรื่องของบุคคลที่เป็นระดับผู้นำในประเทศ Asean นะคะวันนี้ฝ่ายค้านของประเทศมาเลเซียคุณอันวาอิบราฮิมขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการหาเสียงกันอย่างแข็งขันนะคะเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ศึกการเลือกตั้งที่มาเลเซียที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้ค่ะดิฉันถามถึงความเป็นห่วงของคุณอันวาใน ภาพรวมของประเทศมาเลเซียที่กำลังเกิดขึ้นนะคะในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะ What do you see Malaysia in Asean?
Used to be better and, and can do better, uh, but now uh,
It's worse now.
it's, it's lagging behind. You talk about freedom, democracy is lagging behind. You talk about demo- uh, economic. Mm-hmm. I mean, in the nineteen nineties, I'm not saying because I was finance minister, but in nineteen nineties, we were number one growth, number one market capitalization, mm-hmm. n-, uh, n-, uh, uh, number two after Singapore in terms of competitiveness.
Now, we have lost to Vietnam, Thailand, Indonesia.
Myanmar is coming on very quickly, seeing rapid changes. Do you think other ASEAN countries should have like wake up call?
I, they must, I mean, it is, it is something of uh, relief, reassuring to see changes in Myanmar, but uh, we also should see changes in other countries. I've, uh, I know Indonesia got well, doing very well in terms of institutional reform, but there's some concerns about corruption, about um, uh, issue of widening gap between the rich and the poor and the marginalized areas. Mm. But this is an area that a democratic institution.
ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเด็นที่สร้างความขัดแย้งสร้างความตึงเครียดมากที่สุดในกลุ่มประเทศ Asean ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องทะเลจีนใต้นะคะ เรื่องนี้ทางสหรัฐและจีนก็ถูกมองว่ากำลังพยายามที่จะเป็นจุดหนึ่งที่เข้ามาสร้างบทบาทใน Asean มากขึ้นด้วย และเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับคำขอใช้สนามบินอู่ตะเภาที่ทางรัฐบาลสหรัฐได้ขอต่อรัฐบาลไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ ดิฉันมีโอกาสสอบถามเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ท่านทูตคริสตี้เคนนี่ค่ะ ถึงความหมายขององค์การนาซาของสหรัฐที่พยายามขอใช้สนามบินอู่ตะเภาในไทย เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้หรือไม่ค่ะ Coastline of Utapao Airport is linked to South China Sea, so we cannot help thinking of this may be something to do with China too.
I, you know, I think there's always confusion about that, but the proposal by the Thai to use U-Tapao as a disaster relief center isn't particularly, rela- it, it isn't at all related to the South China Sea. But if you want to talk about the South China Sea for a second, that is a complicated issue. Uh, Thailand is not a claimant there, neither is the United States, but there are six other countries that have very complicated overlapping claims. And from the United States' point of view, and I think Thailand shares this, we strongly believe that those claims should be solved peacefully. We think it's a great idea for Asean to develop a code of conduct, and that no one should use intimidation or coercion to solve these important overlapping claims. But what we are talking about at U-Tapao has to do with disaster relief and nothing to do with claims in the South China Sea.
ยังจะเป็นประเด็นที่ท้าทาย สิบ ประเทศ Asean ต่อไปนะคะสำหรับเรื่องทะเลจีนใต้ว่าจะมีหนทางคลี่คลายได้อย่างไรนะคะโดยเฉพาะการเดินหน้าพูดคุยกับประเทศจีนค่ะย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะมีแขกสำคัญมาเยือนประเทศไทยก็คือคุณโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษมาเยือนไทยส่วนหนึ่งนะคะมาตามคำเชิญเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นอกมั่นใจในการลงทุนในประเทศไทยมาพูดให้กับภาคธุรกิจฟังนะคะทั้งนักลงทุนไทยและต่างประเทศที่ร่วมรับฟังในงานเสวนาเป็นช่วงเวลาที่ไทยเพิ่งจะฟื้นตัวจากวิกฤตในช่วงน้ำท่วมนะคะดิฉันเลยถามว่าคุณโทนี่แบลร์เห็นศักยภาพอะไรของไทยในเวทีระดับ Asean ค่ะ What's the potential you see in Thailand?
I think Thailand's got a fantastic opportunity at the moment. You, look, you've got all these issues to do with your politics, and you're gonna have to work those out. But the opportunity for Thailand is that you're part of the Asean bloc. What's happening within that bloc is interesting. Mm-hmm. You know, countries are growing strongly. You've got Indonesia changing a lot now, uh, Vietnam, very different, Philippines, you've got um, Myanmar potentially opening up. You know, you've got a, a, a situation in which if, if Thailand's um, clever about it, you could be the gateway for investment into that whole region.
In what way we can be clever about it?
I think really the, the you know, Thailand is both in terms of, of culture, its people, in terms of a place to do business, it's actually an easy place to come. Now, very obviously, what people have been reading about Thailand, I mean, apart from the terrible tragedy of the flood, flooding and so on, which you've come through, you know, and you have come through it, um, but it's obviously been about your politics and, you know, that issue is obviously going to be resolved. But my point to outside investors is, actually, there is no real difference in the politics of Thailand about people coming here. You know, people are, whatever political party is in power, foreign investment is welcome in Thailand.
เป็นครั้งแรกที่มาเยือนประเทศไทยนะคะสำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศอังกฤษที่ก่อนหน้านี้ทำกิจกรรมมากมายทั้งที่ตะวันออกกลางแอฟริกาและประเทศจีนค่ะ